มือใหม่หัดตัดต่อคลิปวิดีโอสร้างสื่อการสอนจะต้องใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะสวัสดีเพื่อนครูทุกท่านค่ะกลับมาพบกับครูอ่านในช่อง YouTube ไอเดียสร้างสื่อด้วยมือถือค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมีเพื่อนๆอินบ็อกซ์เข้ามาถามค่ะว่าในการทำคลิปวิดีโอการสอนหรือตัดต่อคลิปวิดีโอการสอนของครูอ่านนั้น ใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้างในการตัดต่อนะคะคลิปนี้ครูอ่านก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะว่าครูอ่านใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้างหนึ่งที่จะทำให้เห็นหน้าของเราในการพูดแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็สองสามารถที่จะตัดพื้นหลังของเราด้วยนะคะแล้วก็สามในการที่จะเอาไปใส่ลูกเล่นเพิ่มลูกเล่นในคลิปวิดีโอของเราจะใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันกันกบครูอ่านเลยค่ะไปค่ะ แอปพลิเคชันตัวแรกที่ครูอ่นแนะนำนะคะก็คือ app Beautyplus ค่ะซึ่งมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยครูอ่านในเรื่องของการทำให้หน้าเนียนค่ะก็ดูหน้าสวยขึ้นนะคะกว่าที่เราจะใช้กล้องที่ติดมากับตัวโทรศัพท์มือถือตัวนั้นจะเห็นทุกรูกขุมขนซึ่งทำให้เกิดความไม่มั่นใจค่ะเพราะฉะนั้นครูอ่านจึงต้องอาศัย b e a u t y p l ั s ทำให้ดูสวยขึ้นเองค่ะ แต่ว่าข้อจํากัดของ Beauty Plus นะคะเขาจะอัดได้ครั้งละถ้าเป็นการใช้ฟรีนะคะเขาจะอัดได้ครั้งละไม่เกิน1นาทีค่ะถ้าเราพูดยาวเกิน1นาทีเราก็กดหยุดค่ะแล้วก็ไปกดอัดใหม่เพิ่มเติมแล้วค่อยเอาคลิปวิดีโอมาะวางต่อกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีปัญหาเรื่องต้องการที่จะตัวช่วยในเรื่องของให้หน้าสวยเนียนนั้นก,ก็สามารถใช้กล้องที่ติดมากับโทรศัพท์มือถือในการอัดได้เลยนะคะแต่สำหรับครูอ่านแอปพลิเคชันตัวแรกใช้ Beauty Pass ค่ะไปดูแอปพลิเคชันตัวที่2กันค่ะที่ครูอ่านใช้นะคะหลังจากที่ อัดโดยใช้ตัว Beauty Pass แล้วมันจะเห็นสภาพห้องอย่างนี้นะคะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจที่จะเอา,เอาไปเผยแพร่นะคะเพราะฉะนั้นครูอ่านก็จะใช้แอปพลิเคชันที่มาช่วยในการตัดพื้นหลังแบบไม่ต้องใช้ผ้าเขียวนะคะแอปพลิเคชันตัวที่2ก็คือแอปแคปคัดค่ะหน้าตาก็จะเป็นเหมือนในตัวอย่างแบบนี้ค่ะ ึ่งในแอป Capcut นั้นครูอ่านจะเอาเข้ามาตัดพื้นหลังเท่านั้นนะคะซึ่งในตัวแอป Cap Cu t นั้นก็จะช่วยในการลบพื้นหลังค่ะโดยที่เราไม่ต้องมีฉากเขียวนะคะก็เป็นการลบพื้นหลังง่ายๆแต่ว่าครูอ่านใช้วิธีการอัดช่วงอินโทรแบบสั้นๆนะคะความยาวไม่เกิน3นาทีในการเอามาลบพื้นหลังนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องเสียงหายหรืออะไรที่เกิดปัญหาในแอปแคปคั t ครูอ่านจะไม่เจอปัญหานี้ค่ะ เพราะฉันแอปพลิเคชันตัวที่2คือ CapCut ช่วยในการตัดพื้นหลังค่ะแอปตัวที่3ที่ครูอันใช้ก็คือแอปที่มีชื่อว่า noise reducer ค่ะหน้าตาก็เป็นแบบนี้ซึ่งในตัว noise reducer นั้นช่วยครูอ่านในเรื่องของการลบเสียงลบกวนนะคะอย่างเช่นเสียงแอร์หรือเสียงปัดลมนะคะเวลาที่ถ่ายทำคลิปวิดีโอนั้นเสียงตรง,งนี้แทรกเข้ามา ก็จะนำคลิปวิดีโอที่อัดแล้วเข้ามารบเสียงใน Noise Reducer ก่อนถึงจะไปตัดต่อในแอป Kinemaster นะคะซึ่งตัวนี้จะสามารถช่วยลบได้ในเสียงที่เป็นเสียงแอร์หรือเสียงพัดลมเสียงลมที่แทรกเข้ามานะคะแต่ว่าลบเสียงของคนที่สอดแทรกเข้ามาหรือเสียงของรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ตัวนี้ยังไม่สามารถลบได้นะคะเพราะฉะนั้นแอปตัวที่3ของครูอันที่ใช้ก็คือ Noise Reducer ช่วยในการลบเสียงลบกวนค่ะแอปพลิเคชันตัวที่4ที่ครูอ่านใช้นะคะก็มีชื่อว่า Photo Layer ค่ะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะซึ่งใน Photo Layer นะคะจะช่วยครูอ่านในเรื่องของการลบพื้นหลังรูปภาพค่ะเวลาที่จะนำเข้าไปตัดต่อในคลิปวิดีโอนั้นถ้าพื้นหลังของรูปภาพเป็นภาพโปร่งใสนะคะมันจะทำให้รูปภาพที่เรานำไปทำสื่อนั้นมีความ น่าดูมากท้่ขึ้นนั่นเองค่ะโฟโต้เลเยอร์ช่วยครูอ่านในเรื่องนี้ค่ะแอปพลิเคชันตัวต่อไปที่ครูอ่านใช้และเป็นหนึ่งในดวงใจมาตลอดนะคะก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Kinemaster ค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งในคเนี่ยมาสเตอร์นะคะครูอ่านใช้มายาวนานนะคะสาปีแล้วในการตักต่อนะคะเป็นแอปดวงใจที่ตอบโจทย์คุูอ่านที่สุดนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆที่เขามีให้เราใช้งานนะคะมันก็จะมีลูกเล่นให้เรารเล่นเยอะมากไมคะไม่ว่าจะเป็นพวกแอนิเมชันเสียงเพลงนะคะหรือจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนฉากเอฟเฟกการเปลี่ยนฉาก ก็มีนะคะหรือจะเป็นในเรื่องของการช่วยนะคะในเรื่องของการพาคเสียงค่ะเวลาที่ทําสื่อวิดีโออย่างนี้เราต้องการจะให้มีเสียงช่วยพาเราเขาก็สามารถทําได้ค่ะมีเสียงให้เราเลือกหลายหลายรูปแบบนะคะนอกจากนี้นะคะลบพื้นหลังก็สามารถทําได้ค่ะโดยในตัวแอป k i n e m a s t e r นั้นเราสามารถที่จะลบพื้นหลัง โดยต้องใช้ผ้าเขียวนะคะมาเป็นฉากหลังเราถึงจะตัดได้นะคะอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันตัวที่กุอันใช้ในการตัดพื้นหลังนะคะในช่วงต้นๆของการทําคลิปวิดีโอค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะเคลื่อนไหวนะคะทิศทางของตัวการ์ตูนไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนวิดีโอหรือการ์ตูนที่เป็นภาพนิ่งนะคะสามารถขยับ ปในทิศทางที่ตองเราต้องการได้นะคะมันเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับคลิปวิดีโอของเรานะคะมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเราสามารถที่จะขยับหรือเคลื่อนไหวณอาทิศทางของ รูปภาพหรือคลิปวิดีโอก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบโจทย์คุูอ่านมากค่ะแล้วก็ในเรื่องของตัวอักษรเองนะคะก็มีตัวอักษรน,นะคะที่เราเอาเข้ามาใช้ในการตัดต่อมีหลากหลายรูปแบบมากมีหลายภาษามากให้เราเลือกใช้ค่ะเพราะฉะนั้น a อ p k n n e นมมาสเเป็นแอปพลิเคชันที่ยังเป็นหนึ่งในดวงจันของคุูอ่านที่ใช้ในการตัดต่อค่ะ ซึ่งไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะครูอัานยังต้องเสียเงินในการซื้อลิขสิทธิ์การใช้ประจำปีอยู่600กว่าบาทนะคะไม่ได้อ่าไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรใดๆเลยนะคะและนี่ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ครูอ่านใช้ในการตัดต่อทั้งหมดในการทำคลิปวิดีโอค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าครูอ่านจะมาพเพื่อนไปลําความรู้จักกับแอปพลิเคชันที่ใช้ในการสร้างสื่อการสอนหรือตัดนะคะที่มีชื่อว่า K i n e m a s t e r โดยละเอียดค่ะว่าถ้าเราจะใช้งานนั้นจะมีวิธีการใช้งานแต่ละเครื่องมือที่อยู่ในแอปพลิเคชันอย่างไรบ้างค่ะและนี่ก็เป็น5แอปพลิเคชันทั้งหมดที่ครูอ่านใช้ในการตัดต่อคลิปวิดีโอแต่ละคลิปค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้งานกันดูค่ะอาจจะดูยุ่งยากหน่อยนะคะแต่ถ้าเราทำบ่อยๆรับรองว่า จะเกิดความคล่องแล้วก็ชำนาญในการตัดต่อวิดีโอสร้างสื่อการสอนอย่างแน่นอนค่ะครูอันก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆทำแล้วติดขัดตรงไหนนะคะอยากจะให้ครูอ่านช่วยนะคะครูอ่านยินดีค่ะเพื่อนๆก็ทิ้งคําถามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วเดี๋ยวครูอ่านจะกลับมาตอบคําถามเพื่อนๆค่ะขอบคุณสําหรับการติดตามรับชมค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเทคนิคดีๆในการ ต่อวิดีโอรสร้างสื่อการสอนด้วยโทรศัพท์มือถือสวัสดีค่ะ